สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดู เส้นสายลายมือกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครมีเส้น โค้งๆนะคะ โค้งคว่ำอยู่ เหนือ เส้นหัวใจนะคะ อยู่ใต้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะ เป็นเส้นที่โค้งคว่ำกันบ้างนะคะ แต่บางคนก็ไม่มีนะคะ บางคนก็ไม่มี เส้นนี้เป็นเส้นที่ความรู้สึกของความพึงใจ นะคะ ในรูปรสกลิ่นเสียง เป็นความรู้สึกทางใจ นะคะ ในส่วนของความรักหรืออะไร หลายๆอย่างที่ มนุษย์ควรที่จะมีแต่เส้นพอเส้นนี้แสดงถึง เป็นคนมีเสน่ห์การเข้าสังคมได้ดีนะคะ แต่เรามาดูรูปลักษณะ ของเส้นกันนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของเส้น โค้งๆอย่างนี้นะคะ มันมีการเส้นนี้มันมีการเรียกได้หลายอย่างนะคะ มันมีการเรียกได้ว่าเป็นเส้นวงสุข เส้นลายพระศุกร์ เส้นราคะ เส้นความรัก เส้นกามารมณ์ เส้นเสน่ห์นะคะ หรือเส้นวีนัสนะคะ ก็คือเส้นเดียวกันนะคะ แต่ถ้า เส้นนี้นะคะ ขอเรียกเป็นเส้นวีนัสแล้วกันนะคะ เป็นเส้นคว่ำเป็นเส้นคว่ำนะคะ และเป็นเส้นยาว 1 เส้นหรือ 2 เส้นนะคะ ถ้าใครมีเส้นลักษณะอย่างนี้นะคะ คอย ลองสังเกตตัวเองดูแล้วกันนะ เป็นบุคคลที่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ทำตัวเป็นผู้ชายก็คือลักษณะจิตใจชอบไปอีกเพศหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายทำตัวเป็นผู้หญิงนะคะ เส้นนี้ แล้วก็ เส้นลักษณะอย่างนี้นะคะ เส้นโค้งอย่างนี้ให้สังเกตว่า เป็นคนที่ไม่สามารถที่ทำตัวเป็นสองเพศได้ อย่างเช่นบางคน ทำตัวเป็นสองเพศนะคะ มาอยู่กินกับผู้ชายมาอยู่กินกับผู้ชายก็ได้นะคะ อย่างผู้หญิงมาอยู่กินกับผู้ชายก็ได้ แล้วก็ ไปชอบ ผู้หญิงด้วยกันก็มีชอบทั้งสองเพศลักษณะอย่างนี้ หรือ ผู้ชายก็มาอยู่กินกับผู้หญิง นะคะ แล้วก็ ไปอยู่กับผู้ชาย หลบซ่อนๆอีกมุมก็ได้ แต่ถ้าใครมีเส้นโค้งที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นโค้งเป็นโค้งนะคะ เป็นโค้งนะคะ เป็นโค้งลงตามในภาพเนี้ย จะเป็นคนที่ ชัดเจนนะคะ ชัดเจนก็คือถ้าเป็นผู้ชายก็ ชอบไปทำตัวเป็นผู้หญิงชอบไปในลักษณะของผู้หญิง และจะเป็นอย่างเนี้ยไม่สามารถที่จะไปชอบแบบไหนได้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ทำตัวเป็น ผู้ชายนะคะ ไม่สามารถที่จะทำตัวเป็นบุคคลสองเพศได้นะคะ เส้นนี้ แล้วที่ พบส่วนใหญ่นะ ที่สังเกตพบส่วนใหญ่ พวกนี้จะไม่มีการผ่าตัดแปลงเพศนะคะ การทำนายทายทักหรือการดูนะคะให้ท่านลองสังเกตดูแล้วกันนะคะ ว่าอันนี้เป็นเส้นสายลายมือนะคะ ที่สังเกตและก็ที่ดูกันมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ การรับชมรับฟังนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนะคะ ก็ลองสังเกตกันดูแล้วกันนะคะ ยกมือตัวเองขึ้นมาดูแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็จะ มีคลิปต่อๆไปให้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ